DW แรง สนับสนุนโดย Macquarie DW28
สวัสดีค่ะ มุมมองตลาดหุ้น SET Index นะคะ รวมถึงกลยุทธ์ TFEX ต้องมีการปรับกลยุทธ์ยังไงนะคะสำหรับในช่วงกลางเดือน 7 แบบนี้นะคะ
ครับการดีดกลับนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 1,570 นะครับสำหรับตัวของ SET Index หลังจากที่ย่อลึกนะครับลงไปที่ 1,540 ซึ่งเป็นแนวรับที่เราประเมินไว้ว่าน่าจะเป็นเป้าหมายสำหรับการปรับฐานนะครับ ก็มองว่า แนวโน้มนะครับของตัว SET Index เนี่ยก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะฟื้นตัวกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 1,590 ถึง 1,600 นะครับแต่ว่าโซนดังกล่าวเนี่ยน่าจะเป็นเรียกว่าการฟื้นตัวนะครับเพื่อลงต่อนะครับดังนั้นในระยะสั้นนะครับภาพของการ sideway นะครับที่บริเวณ 1,565 ถึง 1,570 เนี่ยน่าจะเป็นเรียกว่าจังหวะนะครับของการย่อ long นะครับเพื่อลุ้นขึ้นไปนะครับทดสอบแนวต้านที่ 1,590 สำหรับตัวของ SET Index ครับผม
ค่ะส่วนตัวกรอบของ TFEX นะคะ
ครับในฝั่งของตัว TFEX นะครับประเมินแนวรับนะครับเอาไว้ที่ 1935 นะครับแล้วก็ 930 นะครับเป็นจังหวะของการย่อ long นะครับโดยมีจุด stop loss นะครับถ้าหลุด 928 นะครับจะเป็นจุด stop loss สำหรับการย่อ long เพื่อลุ้นกลับขึ้นไปนะครับทดสอบแนวต้านที่บริเวณ 950 ครับผม
ค่ะ ก็ยังคงเป็นกลยุทธ์นะคะ buy and หน้า long อยู่ย่อ long แล้วก็ทำกำไรที่ 950 นะคะ
ใช่ครับสำหรับฝั่งในตัวของ
ค่ะ
SET Index นะครับในรอบนี้เนี่ยรับสำคัญที่ 1,540 นะครับที่เรียกว่า ลงไปทดสอบในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถ้าไม่ทำ new low นะครับก็ประเมินว่าภาพของการเคลื่อนไหวในระยะกลางเนี่ยน่าจะมีลุ้นกลับขึ้นไปทดสอบ 1,600 แล้วก็ 1,640 ได้ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณพี่รองมากๆเลยสำหรับเช้าวันนี้นะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ คุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลนะคะ จากบริษัทหลักทรัพย์ CGSMB นะคะ buy and หน้า long ค่ะ ตรงบริเวณจุดตรงนี้เนี่ย 935 นะคะ 930 เป็นจุดของการย่อ long นะคะ โดยมีการตั้งจุด stop ไว้ที่ 928 นะคะ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนก็ทำการ take profit ค่ะ ส่วนใครที่ต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการ long ตัว Set 50 อย่างเดียวนะคะ จะมี S5028C 2109D ของค่าย 28 Macquarie นะคะ ตัวนี้ค่า clearing 14.1 sensitivity 1.02 สามารถที่จะ call long ขึ้นไปนะคะ เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการที่จะช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้กับนักลงทุนในตลาด TFEX ค่ะ ท่านสามารถติดตามบทวิเคราะห์นะคะ รวมไปถึงเป็นเพื่อนกับ Macquarie DW28 ได้ทาง LINE นะคะ สแกน QR Code มุมจอหรือ search @thaidw.com นะคะ ติดตามเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุนโดย Macquarie DW28 ติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่